การออกแบบรถยนต์ในสมัยก่อนคำว่าอากาศพลศาสตร์เริ่มเป็นที่สนใจกันอย่างมาก มันคือหัวใจสำคัญที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะ และการประหยัดเชื้อเพลิงอย่างเห็นผล อย่างชายที่ชื่อ Paul Jaray คือวิศวกรผู้บุกเบิกการออกแบบเรือเหาะ Zeppelin และเป็นผู้ที่นำแนวคิดอากาศพลศาสตร์มาใช้กับรถยนต์ หนึ่งในผลงานที่เขามีส่วนร่วมก็คือ Audi Jaray Paul Jaray เริ่มต้นเข้าทำงานที่บริษัท Zeppelin ซึ่งทำให้เขามีความรู้ด้านการออกแบบรูปทรงที่ลดแรงต้านอากาศ จากนั้นเขานำแนวคิดนี้มาประยุกต์กับรถยนต์ ราวปี 1923 Jaray ได้นำโครงรถ Audi Type K มาปรับแต่งด้วยตัวถังที่ออกแบบใหม่ในสไตล์ streamline คือลายเส้นที่โค้งมนและมีลู่ลมมากขึ้น Audi Jaray คือรถทดลองที่ออกมาดูแปลกตาอย่างเห็นได้ชัดเจน เมื่อเทียบกับรถยนต์ในยุคเดียวกัน โดยถ้าวัดจากการทดสอบความเร็ว ตัวถังเดิมจาก Audi Type K ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เมื่อใช้ตัวถังที่ออกแบบใหม่โดย Jaray สามารถทำความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้น 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือหลักฐานที่บ่งบอกว่า แม้การออกแบบตัวถังจะดูแปลก แต่มันก็มีผลต่อความเร็วและประสิทธิภาพของรถยนต์อย่างมหาศาล